สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็น เย็นนี้เราก็ได้หลายกระถางนะ แล้วก็ได้อีกแปลงหนึ่ง นี่ค่ะ ได้ดินใส่ไว้ในกระถาง แต่ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะปลูกอะไรดี เอาใส่ไว้ก่อน ข้างล่าง ในก้นกระถางก็จะเป็นมะพร้าวสับ เก็บความชุ่มชื่นไว้ อันนั้นปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นไอ้อะไรนะ ใบแมงลักเนี่ย อันนี้ก็ปวยเล้งนี่ ลงปวยเล้งไว้กับใบแมงลักแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเก็บซูกินี่หน้าบ้าน แล้วก็จะมาเก็บมะเขือยาว ไปทอดใส่ไข่ เดี๋ยวนะ มะเขือยาว เก็บก่อน นี่ เก็บมะเขือยาว วันนี้ตำน้ำพริกกะปิ ผักเราเยอะเลย มะเขือเราก็เยอะนะ อันนี้ก็คือพริกค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ย พริก เก็บมะเขือยาวกันก่อน นะ นี่พอกินแล้วค่ะเนี่ย ลูกใหญ่แล้ว อันนี้ลูกที่สองของเขาเนาะ อันนี้เอาไว้ก่อน ลูกนี้เอาไว้ก่อน เก็บลูกนี้ออก รู้สึกเขาจะแคระกว่า อันนี้มะเขือยาว โดน ไหนลูกไหนนะที่โดนแทะไปวันนั้นนะ แล้วปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆเนี่ย กระถาง กระถางสี่นิ้วห้านิ้วเนี่ย <laughs> แต่รากเขาก็คงจะลงดินแล้วแหละ นะคะ ได้ไปสามลูก แล้วก็จะไปเก็บถั่ว เก็บถั่วก่อนนะคะเพื่อนๆ ถั่วก็จะวายแล้ว ก็จะหมด หมดลูกแล้วค่ะ มะเขือเราก็เก็บไปแล้วกับไอ้กวางตุ้ง เก็บถั่วด้วย ถั่วกำลังจะเริ่มมีดอกใหม่ แล้วก็มีเพลี้ยด้วยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว มีแค่สองลูก <laughs> ได้สอง ได้สองลูก ส่วนกวางตุ้งเราก็เก็บไปแล้วเมื่อเช้า เพราะว่าเราสำรองไอ้นี่ไว้แล้ว สำรองถั่วไว้แล้วค่ะเนี่ย เนี่ย ใส่ในกระถางไว้แล้ว รุ่นนั้นหมดไปเราก็จะปลูกรุ่นนี้ต่อ อุ้ยดูพริกเรา ตำน้ำพริกกะปิ ดูพริกค่ะเพื่อนๆพริกขาว โอ้โห แต่ละช่อดู ค่ะ ดกมากเลย พริกเราดกจริงๆ มันเป็นรุ่นๆเนี่ย เก็บพริกไปตำน้ำพริกกะปิกันเพื่อน ดูความดกของเขาก่อน โอ้ยดกดีมากเลย หลายรุ่น เป็นชั้นๆเลยเนี่ย นี่ค่ะ ส่วนนี้ดอก อันนี้ดอกไอ้ผักค่ะเพื่อนๆ ดอกผักสลัด สลัดที่แถมให้แม่บีไปเนี่ย กอใหญ่มากเลยนะคะ แม่บี แม่บีปลูกห่างๆนะคะเนี่ย เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้อีก ได้หลายรุ่นเลย เก็บไว้เป็นรุ่นๆๆนะคะ แต่เมล็ดพันธุ์เขาเนี่ย ใช้เวลานานหน่อยเนี่ย เห็นไหม ปีนี้เราก็จะได้เยอะอยู่ นะคะ เริ่มจะแก่แล้วนะคะ เมล็ดพันธุ์เขา นี่ อ่า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ